วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบในสนามกอล์ฟ 1,000 ไร่ ผมเอง My Mate Nate เป็นคนที่แอบ และเราแบ่งเป็น 3 ทีมหา มีเวลา 1 ชั่วโมง มาดูกันว่าทีมไหนจะชนะซ่อนแอบ 1,000 ไร่ และก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับป่ะเรามาลุย
ผมมีเพียงแค่ 10 นาทีที่จะแอบนะครับใน1,000 ไร่ ผมต้องรีบ แต่ปัญหาคือผมมีรถนี้ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย รถมันเป็นปัญหาได้ไง มันช่วยให้ผมไปไกล ใช่ แต่ว่าถ้าใครเจอรถผมก็ตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปลึก ผมจะทิ้งรถเอาไว้ แล้วก็ผมจะวิ่งต่อ ไม่อยู่ใกล้รถนะครับ มันเสี่ยงเกินไป ไป
ตอนนี้นะผมได้คู่กับจูนนะ
ใช่เราสองคนคู่กัน
คือจะต้องไปหาพี่เนทให้ได้
วางแผนเราเป็นว่ายังไงบ้าง
ที่กว้างอ่ะบอมีพี่เลือกสองทางเลยขับหากับบินหา
ผมจะทิ้งรถไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปไกลๆเลยหาที่แอบดี
บินคืออะไร
บินโดรนเนี่ย โดรนแล้วเราก็หาก่อนแล้วก็ขับ
ที่มันกว้างใช้โดรน
งั้นเดี๋ยวบินโดรนก่อนเพราะว่าเนทขับรถกอล์ฟ
นั่นแปลว่าถ้าเราเห็นรถกอล์ฟ
เขาจะอยู่อาจจะโซนนั้นไง
รถกอล์ฟตรงไหนอาจจะอยู่โซนนั้น
ใช่
ๆเหนื่อย ผมต้องฟิตกว่านี้ อีกไม่นานผมจะขึ้นชก Idol Fight แล้วต้องการพลังเต็มที่ที่จะชนะแท็กพลันอยู่เพราะว่าเขาโหดนะครับ อย่าลืมมาเชียร์นะ แต่ผมว่าผมจะต้องวิ่งมากกว่านี้ ผมเจอแล้วผมจะไปที่ไหน
จูนว่าพี่เนทจะแอบที่ไหนอ่ะ
จูนว่าต้องเป็นกว้างๆโซนแบบสนามกอล์ฟแน่เขาไม่น่าจะ
แต่สนามกอล์ฟมันโล่งนะถ้ามันโล่งนะ
โอเคเอ็มแดดเปรี้ยงเลย
ทาแมนลี่ก่อน
แมนลี่อ่ะใช้โคตรง่ายเลยนะทุกคนนี่อันนี้คืออีกมือนึงทาอีกมือนึงถือกล้องได้เลยเดี๋ยวดูนะเราต้องเอาละเลงก่อน นะ เฮ้ยง่ายจริง
สวัสดีครับ พี่ตอนนี้เราเล่นซ่อนแอบ ถ้าเพื่อนมาถามว่ามีคนแอบบอกว่าไม่มีครับ ขอบคุณมากครับ ผมเห็นต้นไม้ใหญ่ๆข้างหน้าผมจะแอบในนั่นแหละ
ยกเว้นไม่ลงน้ำมาขึ้นต้นไม้แหละ
ก็ใช่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไง
ผมไม่ได้บินต้นไม้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมใกล้จะอายุ 30 แล้วนะครับอีกไม่กี่เดือนมาต้องปีนให้ได้
เมื่อก่อนไม่เคยเป็นคนใช้ครีมแต่พอหลังจากทาแมนลี่เลยรู้ว่าควรทาตั้งนานแล้วควรดูแลตัวเองตั้งนานแล้ว
คือตั้งแต่ได้ฟรีมาเอ็มก็เลยหน้าดีขึ้นเยอะเลย
ผมว่านอนดึกเล่นเกมถ้าไม่โดนไอ้แมนลี่ตัวกลางคืนไก่ตอนเนี้ยตัวกลางวันเวลาเราออกแดดนะไปแล้วตอนเนี้ยเละ
คือใช้งานง่ายมากจบแล้วนี่ใช้มือเดียวในการทาครีมกันแดดทั้งหน้านะเอาอยู่ครับ
พอเขาบอกว่าเริ่มปุ๊บเราจับรถกอล์ฟไปบินดูเลยโอเคไปสู้เต็มที่ป่ะเอ้ย ไปบินโดรน
โอเค มันต้องขึ้นสูง ตอนนี้ผมขึ้นต้นไม้แล้วนะครับดู ผมเห็นสนาม แล้วข้างล่างสูงอยู่นะ ตอนนี้ผมน่าจะสูง 4 เมตรนะครับผมไปสูงกว่านี้ได้แต่ปลอดภัยไว้ก่อนอันนี้สูงพอที่ถ้าใครขับผ่านแล้วเดินผ่านไม่เห็นทางเดียวที่จะเห็นก็ต้องยืนใต้ต้นไม้และมองขึ้นจากข้างๆไม่เห็นเลยเห็นไหมต้นไม้มันบางทุกอย่าง โอเค รอดูว่าจะมีใครมาหรือเปล่า
วันนี้ครับพี่เนทบอกว่าพี่เนทพร้อมแล้ว พวกเรา3คนนี่คือใครหาก่อนเป็นผู้ชนะ
ใครแพ้เลี้ยงหมูกระทะเอาเปล่า
คนชนะเลือกร้าน ไปดิบอลไปดิ
ปล่อยไปแล้วไป
เราปล่อยเขาไปดิก็ใช่เราไปเอาโดรน
ก็เราถอย
เขาไปโดนอยู่ข้างหลังโดนอยู่ข้างหลังถอย
เดี๋ยวเรารับผู้รู้ขึ้นเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยหามาเป็นเนสหน่อยครับ บอกน่ากลัว
คือไม่ได้โกงเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เขาไม่ได้ห้าม
เราใช้หัวสมองแต่เจอไม่เจออีกเรื่องหนึ่ง
คือกฎเขาไม่ได้ห้ามว่าห้ามใช้ยืมโดรนหน่อยดิ ยืมโดรนก่อนยืมโดรนก่อน
เอาโดรนมาทำอะไร
ฮะ เฮ้ยเป็นเทคโนโลยี
เฮ้ยไม่ต้องรู้หรอก
เวลาเริ่มแล้วนะครับขณะที่รอผมมองต้นไม้นะครับดูมันมีลูกอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ลูกอะไรใจหนึ่งก็อยากดูว่ามันคือลูกอะไรแต่ผมมั่นใจมันกินไม่ได้ทีมอื่นหาไม่เจอหรอกไม่มีทางแอบดีขนาดนี้1000 ไร่นะก็จะต้องเช็คทุกต้นกว่าจะเจอรอดู
เนทมันเหลี่ยมจัดมันประมาณว่าที่ที่อันตรายที่สุดเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนี่ดูหันไปดูหันดู
รถกอล์ฟเหรอ
เอ็มดูดิ
บ้าไม่มีหรอก
มึงดูดีๆก่อน
จะมีได้ผมว่าเราไปเลาะทางเข้ากันไหม
เอ็มรถตู้น้ำใสเฮ้ยมึงก็ส่องเขาที่เห็นแล้วเนี่ยใสอยู่
โอ้โหเห็นไหมไม่มีพัดลม
โอเคจูน้อยไปหาพี่เนทกันดีกว่าโอ้
ยนายมีคนด้วย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยไปหาพี่กันดีกว่าอย่าลืมสั่งซื้อกันด้วยเด้อโอ้ยไหนมีเนทอยู่ในน้ำเปล่าโอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไปหาโอ้ยไม่อยู่เว้ย
ไอ้บอลไอ้เพียวน่ะ
มึงทำอะไรวะทำไมไม่ไปหาวะไปขิงมันเนี่ย
แอบก่อนแอบก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้แม่งแผนชั่ว
อะไรพี่
เอ้ยทำอะไรทำอะไรไม่ไปหา
ทำอะไร
เซ็ตโดนให้น้อง
อะไร
อะไรมึงบอกว่าอะไรนะ
เซ็ตกล้องให้น้อง
เซ็ตโดนให้มัน มันบินเก่งกว่ามึงอีกมึงทำอะไรแม่งขี้โกงแม่งขี้โกงแน่เลยมึงจะเอาบินโดรนหาใช่ไหม
ว่าไปหาแล้วจะไปโป้งเนสยังไงเล่า
หัวกันปะ แล้วเดี๋ยวหัวกันนะ
ให้นายเลี้ยงหมูกระทะ
ให้นายเลี้ยงหมูกระทะเอาปะ
นี่ก็คนเป็นพยาน
ดิวดิว
เอ้าแต่มันมี
ไม่เป็นไรของเราอะเอาแค่ว่า
หาเจอพร้อมกัน
หาเจอพร้อมกันก็ได้ดิวนะดิวนะจับสี่นะ
จับสี่จับสี่
แล้วถ้าใครนะ
ใครทรยศ
ทรยศนะ
หมูกระทะกินแล้วขี้แตกไป5 วัน
คือยังไงก็ได้ต้องให้นายกับจูนเลี้ยงหมูกระทะเราเป็นทีมเดียวกันนะบินโดรนมาเสร็จแล้วมึงโทรมาว่าอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวพี่ขับรถไปเข้าไปชาร์จแล้วเดี๋ยวมึงตามไปช่วยด้วยนะ
ตอนนี้ไปก่อนไปลุ้นแล้วเรา
เดี๋ยวบินบอกกูด้วยดิ
เดี๋ยวโทรไงเดี๋ยวโทรบอก
เมื่อกี้ไม่บอกมึงจะให้น้องหลักขามึงคามือเลยเดียว
เดี๋ยวโทรบอกตำแหน่งไปก่อน
เรื่องขี้โกงบอกขอให้บอก
ไม่ได้โกงเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์
เสร็จแล้วใช้เทคโนโลยีเป็นประโยชน์แล้วบอกกูด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันบอกกูด้วยนะ
โอเคพี่
สบายละคราวนี้
ไปไม่ได้
จูนลงไปดูไหมปะทางหน้ามีป่านะมีต้นไม้มีอะไรด้วยเพราะมันอยู่ในละแวกของสนามกอล์ฟหมดนะถ้าเขาไปนอนนี่ถือว่าสุดยอดนะจูนลองดู
ไม่มีหรอก
ไม่มีนะจูนดูบนต้นไม้นู่นมีไหมลองดูหลังต้นไม้ มีไหมผมว่ามันมีบ้านร้างจูนตรงนั้นน่ะไปเช็คตรงนี้ดีกว่าไปผมว่าคุณนาธานไม่น่าจะออกมาไกลขนาดนี้
อยู่ไหนวะ
ไม่เราต้องหารถกอล์ฟที่ไม่มีไม้กอล์ฟ
ที่รถกอล์ฟแบบเยอะแยะไปหมด
หาที่ไม่มีไม้กอล์ฟไง
ซ้าย
ขวา
ซ้าย ฝั่งซ้ายมันก็มี
เอ้ยมันอยู่ขวานี่ไง เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
เข้าไปใกล้มันซูมได้เหรอวะซูมไม่ได้
มันมีเนี่ยคันนึงเนี่ย
มันซูมหนีได้ปะเนี่ย
เฮ้ยมีคนบินโดรน <laughs> บินโดรนไม่ช่วยอะไรครับเพราะว่าผมมีใบไม้ที่บังอยู่นะครับข้างบนหัวแต่ผมว่าที่ผมวางกับดักไอ้รถกอล์ฟน่าจะหลอกพวกเขาแล้วจากจุดนี้มันโคตรไกลเลยนะครับแต่ว่าผมเห็นรถกอล์ฟนะครับพวกเขาโดนหลอกแน่ <laughs> โดนแล้วครับ
เนี่ยอันนี้
อยู่ตรงไหนที่อยู่ตรงไหน
เนี่ยขวาเนี่ยมันมีอันนึงเนี่ยมันอยู่ข้างในอยู่ทางขวาเราไปดูไหมเนี่ยมันมีคันนึงอยู่ตรงนี้
เก็บแล้วก็ขับรถไปหาเพื่อไม่ให้เขาสงสัย
อันนี้มันโรงอะไรพี่บอย
เหมือนโรงชาร์จแบตเตอรี่รถกอล์ฟอ่ะ
ว่าเรา
เข้าไปดูก่อน
ลงเดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่าทุกคน
แยกย้ายกันหาไหม
ใช่ผมว่าแยกย้ายหาเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ผมมาฝั่งนี้แล้วไปเจอตรงกลาง
โอเคลองดู อันนี้เราดูกันทั่วแล้วครับเดี๋ยวเราจะขับรถกอล์ฟเข้าไปข้างในกันต่อครับไปเร็ว
มีอะไรแปลกๆเลยนะนี่ใครอันนั้นใครไม่รู้อีกทีมหนึ่งมารถกอล์ฟดูมันจะเห็นบงไหมต้นไม้บาง อ้าวอันนั้นไม่ใช่ใครในทีมอันนั้นคือนักกอล์ฟจริงๆอันนั้นคือคนที่เล่นกอล์ฟ <laughs> อุ๊บ
ตรงนี่ไปทางขวาไปทางขวา
แล้วเมื่อกี้ตอนโดนพี่บินออกมาไกลยังก่อนที่เราจะเห็นรถอ่ะพี่บินตรงออกมาไกลไหม
สักพักหนึ่ง ก็ตามทางไม่ดีเนี่ย
ไม่ตามทาง
ไม่สุดแค่นี้
แม่งเอ้ย
ว่าไอ้เพียวไอ้บอลมันจะหักหลังเราปะวะ
จากประสบการณ์นะ <laughs> แม่งหักหลังเราชัวร์เอาจริงนะมันอาจจะโทรบอกเราแต่มันอาจจะบอกเราอยู่ที่อื่น
เราก็พร้อมจะหักหลัง
แล้วถ้าเจอเราก็หักหลังเลย
ดูบนต้นไม้เนี่ยแม่งปีนต้นไม้เก่งนะ
ต้นไม้เหรอฝรั่งหรือลิงของปีนต้นไม้เก่ง
โดนแล้วคือ
มันมีบ้านหลังนึงอยู่
น่าเป็นห้องน้ำ
เออมีแทงน้ำ โอ้ห้องน้ำไป โอ้อันนี้เป็นที่ขายน้ำอันนี้ขายน้ำ นี่นะ ไม่น่ามีห้องน้ำก็ไม่มี ไม่ใช่ ไปที่ไป
เอฟ
ว่าไงพี่บอย
เห็นอะไรแปลกๆว่ะคือตรงนู้นเขามีแคดดี้ตรงนู้นเขามีคนแล้วมีรถกอล์ฟมันมีรถกอล์ฟจอดตรงนี้อยู่คันหนึ่ง หลังต้นไม้ตรงนู้นอ่ะไกลๆอ่ะเห็นไหม
อ่ะฮะ
เฮ้ยแล้วรถกอล์ฟอ่ะรถกอล์ฟทุกคันนะที่เขาวิ่งอยู่ตรงนู้นนะเขาจะมีกระเป๋า
มีถุงกอล์ฟใช่ไหม
แต่อันนั้นอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆดิ
คุณอาธานี่คุณมาให้พวกผมหาไอ้บ่อนกันใหญ่ๆคุณพูดที่คุณหานะหาได้บ่อนน้อย
เฮ้ยเนี่ย ไม่มีถุงกอล์ฟด้วยรถใครวะ
จากจุดนี้มันไม่น่าจะเห็นนะครับในตรงนี้นั่นคือเอ็มพวกเขาไปหารถกอล์ฟของผมที่ผมทิ้งไว้แสดงว่ามันได้ผลจริงๆครับทุกคน โดนหลอกครับ ชอบ
แล้วเขาเช่ารถกอล์ฟเขาก็ไม่น่าจะทิ้งรถกอล์ฟไปนะถ้าเป็นลูกค้า
เฮ้ยแต่มันไม่มีกุญแจไม่มีของพี่ว่าอยู่แถวคือรถกอล์ฟทุกคันเว้ยเขามีถุงกอล์ฟเว้ย เจอแล้ววะเจอแล้วปะวะดูในหลุมดิในหลุมดิ
หลุมเฉยๆนึกว่าแม่งแบบอยู่ท่านี้
แล้วเริ่มปอกด้วยผมบิน สูงขึ้นไปเองนะครับตอนนี้ผมสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วเห็นไหมมันเหลือแค่กิ่งไม้เล็กๆมันรับน้ำหนักของผมไม่ได้ตอนนี้ผมสูงประมาณผมตีไป5 เมตรตกก็คืออันตรายนะคอหักได้เพราะฉะนั้นใครที่ดูอย่าทำตามดีกว่า
คือมันเป็นกีฬากลางแจ้งใช่ไหมแดดร้อนแต่ไม่กลัวเรามีนี่ Manly นี่ติดรถไว้เลยบอยเอ็มบอยเอ็มบอย
โทรบอกเขาบ้าง โทรบอกเขาหน่อย
โทรบอกก่อน
เอ็มไปขับรถกอล์ฟไปตามทางเดี๋ยวพี่เดินดูนี้ ทีมเราต้องชนะครับเดี๋ยวเราโทรหาบอลกับไอเพียวก่อนครับว่ามันบินเจอเปล่าเพียวโทรมาพอดีฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ เจอแล้วมันเห็นรถน่าสงสัยอยู่ฝั่งขวา
เฮ้ยนี่
เอ้านู่น
นี่โซนนี้
อยู่โซนนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
โซนนี้เหรอเนี่ยเจอรถกอล์ฟอยู่ตรงเนี้ยคันเปล่าอ่ะ
ใช่ปะวะ
คันเดียวคันที่เราเห็นปะวะ
คันเดียวกันนี่แหละใช่ป่ะ
มันก็เบี่ยงมาทางขวานะ
เนี่ยคันเนี้ย
งั้นพี่หาตรงนั้น
หาแถวนี้หาแถวนี้
โอเคได้
ผมไปหาอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวหาโซนฝั่งนี้แล้วกัน
โอเคโอเค
โอเคพี่
ว่าเจอแล้วล่ะลองหลังนู้นโอเคไหม
ใช่ไหม
หลังนู้นหลังนู้นเดี๋ยวพี่เกาะไป
ผมเห็นเอ็มกับใครก็ไม่รู้เอ็มกำลังตามเพียวมันมี2ทีมที่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ สองคันเลยนั่นคือเพียว อยู่นู่นเลยครับนี่เห็นไหม ผมว่าผมรอด แล้วเมื่อเขาปิดโซน ถ้าเขาไม่ได้ปิดโซนที่ผมอยู่นะ สบายไม่มีทางเจอแน่นอน 1,000 ไร่ใครจะหาเจอได้โอ้โคตรโหดเลย
เขาเจอก่อนเราได้ยังไงวะเราบินโดรนนะเว้ยนี่ถามพี่เขาถามนี่จอถามมัน
ถามดิ
มึงถามมันอยู่ใกล้อะ
ถามว่าอะไรล่ะ
เห็นฝรั่งไหม
พี่ครับ พี่พอเห็นฝรั่งขับเรือกอล์ฟมาแถวนี้ไหมครับ อะไรนะพี่ ตรงนู้นเหรอ
ตรงนู้นเหรอครับ ข้างหลัง
ข้างหลังเลยครับ โอ้โอ้ขาวครับขาวขาว
ขาวขาวขาวด้วย
นู่นเป็นพวกพี่บอยนะพี่บอยกับพี่เอ็มนะ
เฮ้ยไอ้นายอยู่ฝั่งนู้นไอ้นายไอ้จูนอยู่ฝั่งนู้น
เขากำลังจะสวนนี่เขามาทางเราเราต้องหาบ้านหลังนี้ก่อนรู้
ไปเอ็มขับดีๆเดี๋ยวคว้าหลังนั้นไอ้นายถึงก่อนไอ้นายถึงก่อน
ไม่ได้มันล็อกกุญแจไว้ ไม่อยู่หรอก
ป่ามีป่า
เฮ้ยไปไหน ไปไหนจะไปไหน
ออก
ไม่ออกจะไปไหน
ดูไปป่านี่เกิดเขาอยู่ในป่า
เอาเลยไปดูในป่าก่อนแล้วเว้ย ดูในป่าก่อน
แฮะเน็ต
เอ้า เขาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยไปดิบอล
เดี๋ยวไอ้นายมันขโมยรถเลยเอ็มไอ้เหี้ย นายมันขโมยรถ
รถเดียว
ฮะ
รถขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยวเพิ่งดิมึงก็เฝ้ารถไว้ก่อนดิ
ขึ้นดิเว้น
เน็ตอยู่ไหนพี่
เอ็มเร็ว
ไอ้พี่เบียวขึ้นรถ
ขึ้นทำไมวะ ไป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 
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไอ้เอ็มเดี๋ยวกูตก
แสดงว่ายังไม่มีใครได้เบาะแสอะไรเลย
ก็มันมีคันเดียวที่จอดอยู่ตรงนี้นี่หว่าที่เราเห็นน่ะ
ผมยืนมาครึ่งชั่วโมงเผาไม่ไหวปวดมากผมก็เลยนั่ง <laughs> แต่นั่งแบบกอดต้นไม้ เพราะว่าไม่อยากตกนะครับ
เฮ้ย มันยังอยู่
ไอ้รถคันนี้ยังอยู่ไปดู ที่เราบอกเจอตอนแรกไงเรานึกว่ารถของนักกอล์ฟพวกนั้น
ขอดูก่อนได้ไหม
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นซ้ายซ้ายเลยบอลซ้าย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 
ไปไปไปซ้ายไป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  บอยมาถามบอยมาถามไป โอ้ย
เฮ้ยกูมาจากทางนั้นมันไม่มีหรอก
คือตรงนี้มันไม่มีของเขาบอกว่ากูมาจากตรงนั้นไม่มีหรอกผมว่ามีสิทธิ์เขาวิ่งอาจจะวิ่งไปตรงนู้นได้
จอดรถทิ้งไว้
ต้นไม้เยอะตรงนั้น
ตรงนั้นพวกเราไปแล้ว
ใช่เราไปไกลๆกันมาแล้วตรงนั้นคือทางที่เราไปกันมาแล้วแล้วมันไม่มี
แล้วเรามาขิงบอกว่าตรงนี้เรามาแล้วไม่เจอแต่ตรงนั้นเราก็ไปแล้วไม่เจอเหมือนกันปะ
ขับดีๆดิวะ
มึงไม่มานั่งข้างหน้าแล้ววะ ไม่ใช่พี่บอยเขาไปหัวพี่นายด้วยเหรอเขาหัวด้วยเปล่า
เขางูพิษเปล่าวะ
ทีมเราต้องชนะครับตอนนี้เราเป็นทีม4 รุม 2นะครับเรามีทั้งหมด8ลูกตานะครับ
นี่เขาพูดว่า4 รุม 2อยู่แต่ก็ไม่น่าเท่าไหร่หรอกมั้ง
ให้เพียวไปหาทางนู้นไก่บอลครับ
พี่ครับเห็นฝรั่งขับรถกอล์ฟมาไหมฮะ
เห็นค่ะ
อยู่ตรงไหนครับผม แหมเขาบอกว่าห้ามบอกใช่ไหมแล้วพี่ออกอาการอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ด้วยพี่ไม่ต้องบอกก็ได้
นิ้วขอนิ้ว
ขอนิ้วขอนิ้วขอนิ้วพี่ไม่ต้องพูดก็ได้ผมขอนิ้วทางไหน อยู่ในน้ำ
เอ็มดูดีๆนะ ไม่มึงอะดูทางดีๆนะไอ้เหี้ยกูเสียว
พี่บอยมีห้องข้างหน้า
เราเจออีกที่ครับช่างน่าสงสัยซะเหลือเกินเนทบอยมาแล้ว
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
เฮ้ย นายกับจุนมา นายกับจุนมาแล้วพอเราอยู่สนามกอล์ฟมันก็ที่โล่งมันได้ยินเสียงชัดเจนเลย เขาทำพนักงาน
พี่เห็นฝรั่งวิ่งมาแถวนี้ไหม ยิ้มหน่อยพี่อย่ายิ้มดิพี่อย่ายิ้มดิพี่อย่ายิ้มดิ
ยิ้มแบบนี้
ดีมากที่ผมบอกพนักงานก่อน ถ้าผมไม่ได้บอกพนักงานนะว่าเขาเพิ่งเดินผ่านดีมากที่บอกดีมากที่บอกแต่ว่าผมต้องเงียบเพราะว่าเสียงมันได้ยินง่ายนะ
แล้วบนต้นไม้มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปปีนได้ไหมคะ มีต้นไหนที่ใหญ่ที่สุดในนี้ไหมคะ
จูนดูทุกต้นแถวนี้ต้นนี้ปีนง่ายนะจูน
เนท
สรุปอยู่ไหนน่าจะแถวนี้แหละเพราะว่าเขาบอกหลังจากประสบการณ์ที่เล่นมาหลายคลิปไปบอลแยกย้ายกันหา
นี่เปิดได้วะ
ล็อกปีนอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไอ้สองต้นนั้นนะผมว่ามันโล่งมันมิดชิดนะแค่เขาพูดอะไรได้แกพูดอยู่นะแต่ว่าเขาต้องเห็นอะไรแน่ๆนี่นะต้นไม้พุ่มใหญ่นะ กูมีแต่ปลวก
นายกับจุดมาแล้ว
ไม่มีต้นนี้ไม่มีจุนลองมาดูต้นนู้นด้วย
อยู่นี่
เหรอใช่เปล่า
ไม่เอาไม่กล้าเข้าไปมันมีจอมปลวกอยู่อ่ะ
ไปกลับไปกันก่อน
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วดู
แล้วพี่เขาหัวเราะอะไรกัน
ไม่น่าเชื่อ นายอยู่ไปแล้ว
โอเคไป
โอ้เป็นไปได้ไง
ซ้าย25 Uncle Baker 1ซ้าย25
ฝรั่งอยู่ไหน
จะมองอะไรอย่างนี้ได้ตั้งตาเหี่ยวแล้วนะ
ไม่มันมองภาพรวมก่อนดิเพราะว่าเนทใส่เสื้อสีขาวเว้ยมันจะเห็นได้ง่ายตัดกับเฮ้ยพี่ว่าตรงนู้นว่ะ
ไอ้ขาวๆนั่นเหรอ
เออ
ใช่ไหม
เออมึงไม่แน่ใจด้วยสิริแม่งช่วยหาด้วยเฮ้ยไปนู้นก่อน
สิริบอกไม่แน่ใจแต่ไปดูก่อนแล้วกัน
ฮะ
แม่งเลย
นกกระยาง
น่ะ ได้ไงมาบินไม่รู้แล้วนกกระยาง
แม่ง
สู่สนามกว้างใหญ่ไพศาล
แล้วมึงจะหลับตามึงจะเห็นเขาไหมล่ะลืมตาหาเขาสิร้องเพลงก็ลืมตา
ขับอยู่มึงก็ต้องมองป่ะวะ
ช่วยมองสิช่วยมอง
มองอยู่
ทะเลาะได้ทุกคนจริงๆนะมึงอะ นายกับจูเดินอยู่นู่น ไกลๆ
มันมีเสียงอีกครั้งหนึ่ง
พี่บอยขับรถมาแล้วมาเยอะเย้ยไปเจอไหม
จะหาเจอหรือเปล่านะ
บอยครับเอ็มมาอีกครั้งหนึ่งบอยครับเอ็มมาอีกครั้ง
ขนาดสีตาเนี่ยหาไม่เจอเลยเราอะแปะตาจะหาเจอเลย
เราแกล้งวิ่งไหมแกล้งวิ่งหลอกไหม
ไม่ใช่วะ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 เหยียบมิด
บอยกับเอ็มมาแล้ว แล้วก็วิ่งกับนายกับจูนพวกเขาแข่งกันอะไรก็ไม่รู้ ผมต้องอยู่นิ่งผมต้องแอบข้างหลังแบบนี้ไม่งั้นเขาเห็นแน่
ผมวิ่งหลอกกันนะแต่ผมไม่ได้เจอ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ใครอะใครอยู่ตรงนู้นอะ
ไปขึ้นมันมีคนอยู่นู้นขึ้น
มาเร็ว เร็วเร็วสิวะเดี๋ยว
มึงก็จอดสิ
นี่เห็นป่ะ
เสื้อสีชมพูใครอะเอ็ม
เมื่อกี้เขามีเสียงโวยวายโวยวายเลยไม่รู้
ใช่เหรอเอ็มจูนมาเฮ้ยเขาอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เจอแล้วต้นไม้
เจอต้นไม้
เจอแล้วต้นไม้
มันหลอกให้เรามาดูดิเหยียบมิดเลย
เหยียบมิดเลยเมื่อกี้
แต่เราไปดู
เอางี้พี่บอยพี่ เราปิดโซนไหม
ฮะ
เราปิดโซนไหมแล้วไม่ต้องบอกทีม
เฮ้ย
ไม่ต้องบอก
เอาไม่ต้องบอกทีมเอางี้ไหมเราหัวกันไหม
เราหัวกันเอาหัวกัน
เราหัวกันนะ เราหัวกันนะ หัวกันปะกันนะ
ให้นายเลี้ยงหมู
ให้นายเลี้ยงหมูนะเอาปะ
โอเค
โอเคปะ
เดี๋ยวปิดโซนเลยปิดโซนเลย
ปิดโซนปิดโซน
นี่ดูเขาคุยอะไรกัน ห้ามขยับห้ามลุกห้ามนั่งต้องอยู่นิ่งเพราะว่าสายตาของมนุษย์โดยธรรมชาติอะไรที่ขยับตาเรามันจะไปมองทันที ถ้าก็ว่าผมขยับต้นไม้พวกเขาเห็นแน่ ยิ่งที่ผมใส่เสื้อขาว
มันใหญ่เกินไปทุกคนยังไงเราต้องปิดโซนนะ
พันกว่าไร่ใครจะไปหาเจอวะแต่เราไม่ต้องบอกฝั่งนู้นนะบอกเนทอย่างเดียวนะโอเคโอเค
โทรเลย
โทรหาเนทใช่ไหม
โทรหาพี่เนทเดียวเลย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
หาโคตรยากเลย
ใหญ่เกินฝรั่งอยู่ไหนนะ
ผมเห็นทุกทีมขับผ่านผมเห็นบอยกับเอ็มผมเห็นจูนกับนายผมก็เห็นเพียวกับปอนทุกคนขับผ่านไปแล้ว
แปลว่ารถคันนู้นแน่
อันนั้นแน่นะ
รถที่จอดอยู่แน่
ว่าแอบอยู่ใต้ท้องรถ
เออว่ะไม่ได้อยู่แล้วปิดโซนที่รถแม่งอยู่นะปิดโซนงั้นผมขอใช้สิทธิ์ปิดโซน
โซนไหนโซนไหน1 2 หรือ 3
เอาโซน2โอเค
แล้วกี่นาทีกี่นาทีโอเค
คุณมีเวลา5นาทีที่จะออกจากโซน2ถ้าเกิดว่าหลังจาก5นาทีแล้วยังไม่ออกถือว่าแพ้
โอเคได้ครับ
เดี๋ยวจับเวลา โอเคนะพร้อมไหม
โอเคพร้อม
ผมขอใช้สิทธิ์ตอนนี้ครับปิดโซน2ครับเดี๋ยวเราจะหลับตานะโอเค
ต้องหลับตาทุกคนนะห้ามลืมตานะหลับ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 
หลับตา
จับเวลาเลยนะ
เฮ้ยเราหลับตาอยู่นี้นะ
โอเคเดี๋ยว
เราทีมเดียวกันนะนายเราอยู่ทีมเดียวกันนะ หลับตาก่อนหลับตาจับเวลาอยู่ใช่ไหม
จับเวลาอยู่ จับเวลาอยู่
นี่ เขาสั่งปิดโซนแล้วหน้าที่เราคือปิดตาไว้5นาทีนะฮะเพื่อที่ให้เขาออกไม่ให้เรารู้อยู่ไหน
หลับตาแล้วปิดไว้ด้วยอ่ะ
จริงๆจะโกงก็ได้นะตอนนี้ซื้อสัตว์เงิน
ไป
เขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
แสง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 ผมต้องลงแล้วผม ไม่แค่ลงต้นไม้ก็ เสีย1 นาที ยากนะครับ นี่แมงมุม มันกินแมงมุม มันกินแมงมุมไม่แมงอะไรไอ้สัตว์ไอ้ยะ โอเค โอเค ไม่ต้อง ผมต้องวิ่ง พวกเขาอยู่ข้างหน้า ไป ไม่ต้องคิด ออกจากโซน2กลับไปที่คลับเฮาส์ มีที่แอบเยอะ ผมเหลือเวลา2 นาที ขับข้ามสนามเลย ผมเหลือ30 วิสุดท้ายผมว่า ผมต้องทิ้งรถ แล้วหาต้นไม้ใหม่ ทิ้งรถตรงนี้ผมต้องบินขึ้น ต้นไหนต้นนี้ดูดีกว่า ไปไปไป อันนี้แหละ แต่ว่าต้องขึ้นไปสูงแล้วก็แอบ เวลาไม่เหลือมันไม่ได้เป็นที่ดีมากๆแต่ก็ พอใช้ได้ โอเค ผมว่าอันนี้ไม่เนียน ไม่ มือถือตก มือถือตก อะไรปล่อยมันไป โอเค ผมอยู่ที่สูงแล้วนะครับแต่มันแอบไม่ค่อยดี แสง
ครบแล้ว5 ทีนี่ครับครบแล้ว5 ทีแล้วดูนะ5 ทีครบแล้วนะดูกัน
เราไปหาพี่เอ็มก่อนไหม
ไปถามเขาว่า
ไปถามก่อน
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวพี่ไปตรงนู้นก่อนเลย
มาแล้วนะ
อย่าบอกอย่าบอกมันอย่าบอกมันอย่าบอกมันเพียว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเขายังไม่รู้เว้ยมึงไปหาตรงนู้นก่อนเลย
ได้คุยอะไรกันอ่ะ
มึงไปหาตรงนู้นก่อน
อะไร
ตอนนี้เขาปิดโซนแล้ว
ก็ตรงนู้นโซนสอง
เออมึงลองไปหาก่อนเผื่อเขาก็มาวิ่งไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมึงลองดูก่อน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่ไงตรงนั้นโซนสอง
ไอ้งูพิษ
นี่อุตส่าห์ขับมาหา
ระหว่างสองทีมนั้นน่าจะทะเลาะกันเอาไปขับเฮาดีกว่า
เหยียบเลยเหยียบเลย
เมื่อกี้คือเขาปิดโซนสองแต่เมื่อกี้ที่เขาชี้ให้เราไปคือโซนสอง
ใช่เขาไปดีลกันไว้เขาไป
ดีลแล้วเขาไปหัวแล้ว
เอางี้ไหมเราหัวกันไหม
แม่งตามหลังมาแล้วพี่บอย
ทีมนั้นน่ะเขาไปขับเฮาเหมือนกันกับเราดูดิอ๋อไม่ใช่เพราะว่าโซนนี้เราปิดแล้วอ๋อเขาออกจากโซนนี้ลืมไปเราก็โง่ไปสิ
พี่บอยเมื่อกี้ผมสังเกตไอ้รถคันสีขาวที่เราไปเจอมันหายไปแล้ว
ถ้าใครมันจะบ้าวิ่งรอบสนามกอล์ฟอย่างน้อยคนต้องขับรถดิพี่
ดูลาดราวก่อนถ้าเขาไปถึงก่อนไม่เจออ่ะเราจะได้เลี้ยวไปทางอื่น
อย่าแซงไอ้บอล
อย่าแซงอย่าแซงอย่าแซงเราว่าขับตามตัวแต่ละจอหน่อยดี
เขาไม่ให้เขากักเราเขากักเรา
เขากักเราเขากักเรา
มีคนมามีคนมาใครที่มาก่อนเจอแน่พอแบบนี้มันแอบไม่ดี
หาจังหวะแซงละ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไปแล้วเฮ้ยบอลน้ำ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 อีก
ไปไงล่ะ
ไปไป
มีคนขับมา
ใช่ไหมใช่ใช่คันนี้แหละจำเบอร์ได้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แล้วอยู่ไหนอะอยู่
รถ
ไอ้บอลที่จะตกเจอแล้ว
ปีน
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
เดี๋ยวไอ้บอลเดี๋ยวไอ้บอลเดี๋ยวเราอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรออยู่ทีมเดียวกันเฮ้ยเราอยู่ทีมเดียวกัน
ใครแพ้ก่อนชนะ
เดี๋ยว
แล้ว
นายกับจุนมาแล้ว
เดี๋ยวจับไข่ไม่ได้กูบีบไข่ไม่ได้บ้าง
ใครแพ้ในก่อนชนะเอ้ยไม่โดนยังไม่โดนใครโดนก่อนก่อนก่อน
แม่
เฮ้ย
นึกถึงลำบากเลย
โคตรโหดเลยรู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้
รถจอดอยู่
ผม
ไม่ได้เห็นรถเลยนะผมเห็นพี่ถือกล้องเสื้อขาว
ก็อุตส่าห์พูดว่าไอ้เขาไม่น่าโง่ปีนต้นไม้หรอกมันมองเห็นชัด
โอ้โห บอกเลย 5 นาทีนะ เวลาหมดผมไม่มีที่แอบผมก็เลยปีนต้นไม้ที่ไกลที่สุด ดีใจด้วยนะครับ ทีมบอลกับเพียวชนะเกมวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ในทุกช่องในทีมโค้ชนาย Mr. M รีวิวของ ZBD Sunflow Ava แล้วก็ Social One นะครับ และขอขอบคุณคิเลียนกอล์ฟคลับที่ให้เรามาเล่นวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการสนามเล่นดีๆ มาที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ